ต้องเตรียมมาก่อนมาถ่ายเดี๋ยวเจ้าต้องถ่าย
อะไรเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ช่องวินวา ชาแนลนะคะวันนี้เราจะมาสอนวิธีติดฟิล์มกระจกนะคะติดฟิล์มกระจกแบบง่ายแบบไม่มีฟองอากาศนะคะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ที่ว่าเราแกะฟิล์มเก่าออกแล้วนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีผ้าเช็ดนะคะผ้าเช็ดกระจกเป็นชิ้นที่1ชิ้นที่2แล้วก็มีฟิล์มกระจกนะคะวันนี้เราจะติดเป็นฟิล์มกระจกใสแบบไม่เต็มจอนะคะ ขั้นตอนแรกหลังจากที่เราแกะฟิล์มกระจกเก่าออกไปแล้วเราก็จะเช็ดหน้าจอทำความสะอาดก่อนนะคะ เราจะมีน้ำยาแอลกอฮอล์ 95% นะคะสำหรับเช็ดคราบน้ำมันนะคะ เช็ดไปเลยค่ะ เช็ดทำความสะอาดนะคะ ใช้ชิ้นแล้วต่อไปใช้ชิ้นที่2ค่ะ ชิ้นที่2จะเป็นผ้าแห้งนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าแห้งสำหรับเช็ด สิ่งสำคัญในการติด ฟิล์มกระจกเลยก็คือหน้าจอจะต้องสะอาดห้ามมีฝุ่นนะคะ เช็ดไปเรื่อยๆนะคะให้แห้ง ห้ามมีฝุ่นนะคะเราสังเกตดูก่อนนะคะว่ามันมีฝุ่นไหมแล้วหลังจากนั้น เราก็มาจะเช็คฟิล์มดูกันเราลองมาทาบก่อนเลยนะคะ ทาบก่อน ว่าเราจะกะให้เหลือประมาณไหนนะคะแล้วเราก็ ลอกแผ่นกาวนะคะ ลอกแผ่นกาวออก แล้วเราก็มาเทียบตรงนี้ เล็งให้ตรงเลยนะคะ โอเคแล้วเราก็ใช้ผ้าชิ้นที่2นะคะไล่ไป ไล่อากาศนะคะ ไล่อากาศจนหมดไป สต็อป แม่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะวิธีการติดฟิล์มกระจกอย่างง่ายสวยงามค่ะพอดีทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ไม่มีฝุ่นด้วยนะคะ นี่ค่ะไม่มีฝุ่นเลย เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะคะถ้าใครจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการติดฟิล์มกระจกของเรา ติดง่ายไร้ฝุ่นค่ะลูกค้า เรียบร้อยค่ะฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีคลิปใหม่ๆเราจะนำเสนออีกนะคะ